ดีเหล็กมันแดงแล้วเหล็กแหวของเหามันเสมอเลยเพราะว่าเวลาเหาสักใสดินเวลาเฮาเสียห้านี่ยต้องเอาตัว <Jeez> น <T |ar|> ี้ขึ้นนอยนึงมันจึงง่ายเพราะว่าตามที่พ่อเคยประสบการณ์พานมาเนี่แหละ ับสบายดีเบิร์ตสุขุมสุคนแก่ทุกมุมที่นะัะทุกท่าวันนี้ข่อยก็อยู่บ้านเนาะสิเอาอันนั้นเล็กแวกมาตีเพราะว่าเพาต้องเกียมพร้อมเพราะว่าเริ่มแต่เดือนสี่หรือว่าต้นเดือนสี่ข่ก็จะเริ่มปลูกข้าวแล้วต้องได้ตีไว้เล็กแวกสำคัญสุดๆเพราะว่าอยู่บ้านเฮาในชนรายเขาใส่เล็กแวกใน ระวางที่เฮบหอกเข้าจนหอดเฮาเสียเด็กแบกเบิดเฮาใสตอนนี้เกิดยู่กำลังเฮื่อนของคนอื่นเพราะว่าอยู่กำลังเฮื่อนของเข่าี่เขาได้ตั้งไว้อันเต่าเต่าที่บอนเฮาตี่เล็กอันนี้แหละจักจักพัดเป็นบักมันกินเลยจักพัดแล้วก็อยู่นี่เ่าใส่ อันทานแล้วก็ใส่ไฟหรือว่าเขาเข้าอันเล็กที่เขาจะตีอันนี้เขาก็ซื้อไตเวียดเตาพัดอันนี้เขาซื้อไตเวียดของเขาก็มีคือกันอันนี้มาแมนของเขาอันนี้ของเขาขเขาก็ยืมมาใส่เลยเพราะว่าของเขานี่เขาได้ตังไว้เรียบร้อยส่วนเล็กแรกเขาจะตีแค่เนอันนี้แหละ พี่แต่เล็กแวกเบ,บิดส่วนพระนี่เฮาบ่เกี่ยวเลยเพราะว่าพระนี่ตรงนี้นี่เฮาบ่ค่อยได้ใปนานใดบ่ฮู้ว่าเฮาสิตีเป็นหรืบอบ่เพราะว <c oughs> ่า,า,า,าวอกะบ่เคยตีสนลายก็ม่แต่พ่อนี่แหละตีพะตีมีดว่าตีเล็กแวกอันนี้ก็ข้างทมิตที่่อ,อยตีเพราะว่าพ่อก เอาแล้วเบราว่าเพิ่นเบื้องนั้นเบืองทีมันแลมคมวันนี้น่อยากเห็นปันได้ก็ลเลยพอบอกให้คอยตีเองเฮียนไปแหละเอาตีกะตามมาสงังเกตเบื้องก็น่จาจะบ่ยากดอกเพราะว่าเขาบ่ได้ตีลายตีแต่เบื้องันนี้นี่เบื้องที่เขาจะพูดใส่หญ้าตีถ้า,าว่าเขางัดออกตัวนี้ตีไม่นี่บ่เป็นแน่นอน ออก่าครับพวเคยก็สอบทานมาจะตักเอา ออกไซด์กับไซบรายเดอกไซด์ประมาณนี้แหละพอดีเราจะใส่ไฟเลย ไฟติดแล้วเมื่อไฟติดแล้วเนี่เขาจะเอาเหล็กแวกมาตีเลย แล้วก็เวลาเฮาตี้เฮากับบุคคพรตี้แห้งตี้ธรรมดาเอาราะว่าเฮาตี้แต่เบื้องที่มันแรงมันนี้เบื้องที่เขาจะคูดใส่หนา ตีเล็กแมกในโบย,ยากเนาะซองเทือเฮาเผานในพูดี้เข้าเลยตีมันคือผ้าผ้าในค่อนข้างยากนอยนึงให้ไทยมันละเอียดแน มขนาดเลยนะได้แล้วสำน,นีะถือว่าเรียบร้อยอันนึงแล้วนะเหาตีเหาเผาสองครั้งถือว่าสำเร็จเลยมันแต่เฮา,า,า,าทากะบาดเดียวเลยแล้วเาต่อดวงที่สองอีก ดีเหล็กมันแดงแล้วเาอผาอีกเชนึงปกติเลย ซองเทือเผาหานุกดีเขาเลยนกลักนบอเชิดยกมีลากนก้มาเอาลาสิเกีมาแยงกันหนยย่อยกยาก เยอะไปยุ่งยากตาแดงกังเด็กคนบ้างวันแล้วสำเร็จหาดวงหาดวงเหลืออีกดวงหนึ่งคือตอนนี้คอยตีเล็กแวกๆสำเร็จแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดดวงเล็กแกที่ตีวันนี้มีแต่เราจะเอาเปลือกไม้มายัดใส่เนี่นี่เน,นี่เพราะว่าเราเทาอันเล็กอันนี้มันคือบอนที่เราเอาไม้พันมามันไม่อยู่ในเราก็เลยต้องในเอาออกอีกเอาออกแหละจึงใส่ไม้เพื่อบ่ใหายมันรุดอีก ครั้งนี้กับครั้งนี้นี่มันยังใช้ได้อยู่เนาะเฮาจะใช้แต่ครังนีน้ใส่ตัวใหม่ถ้าว่าเฮาใส่ลายก็เฮายัดอันเล็กแวกบ่ได้อีกใส่ข้างเดียวเอาเพราะว่าตัวเก่ามันยังดีอยู่นี่น เสร็จอันหนึง่งเอาเบิ้งแบบว่าอันใดที่มันบ่แน่นหอก็จ้าออกตัวได้แน่นปะเลยเห็นไหมขอเอายางมาใส่ทึงยางทึงเปลือกไม่เลย อันนี้มันบ่เลกแต่ดีที่สุดาวามีทั้งมดทั้งหมดที่มันอันจับไว้ในเครือไม่ตันนั้นแหง้งคับนะดี อดีแน่นเลย โอเคเรียบร้อยนะการแปลงดมเล็กแวกนะหรือว่าตีเล็กแวกนี่ต้องเปลี่ยนสถานการณนะ์คือตอนนี้นี่ซ่วงเฮาซักเข้านี่เฮาต้องเฮ็ดตัวนี้ให้มันซื้อเลยเนาะนะตีให้มันซื้อแล้วก็ซ่วงเฮาเสียหญ้านี่แมนตัวนี้ต้องตีให้มันคดน้อยนึงโนคะดลงนิดนึงนะครับเบื้องนี้นี่ต้องเอาลงนิดนึงประมาณนี้นะเอาลง เพราะว่าตามที่พ่อได้บอกให้คอยบางกีเนะเพิ่นซ้อนนะแต่ตอนนี้นี่ให้อันเหล็กแวกของเฮามันสเสมอเลยเนะพราะว่าเวลาเฮาซักใส่ดินนะซักเขานะ้าจะเป็นแบบนี้ให้มันซื้อเวลาเฮาเสียหญ้านี่ต้องเอาตัวนี้ขึ้นน้อยนึงนะมันจริงง่ายเพราะว่าตามที่พอ่อเคยประสบการ่านมานี่แหละพอก็ฮห้จากดีก็เลยบอกให้คอยอีกแบบนั้นนะ ไฟนี่เกือบซิมอดแล้วขอ้องเป่าให้มันขึ้นแล้วจึงค่อยกะเลยเพราะว่าน้ำทำตะเกียไใบเรียบร้อยาเขาจัอจะกะ,ะ,กะดวงใหญ่นี่ก่อนเพราะว่าดวงตัวนี้นี่เล็กเหมือนบ่ค่อยแข้งปันใดแบบว่าเวลาเอาใส่เข้าไปนี่มันก็อัน บุ้งไงิงแด้แห้งแล้วจะเตรียมจุ่น้าแดงแห้ง่กนี่เวจุ่มเลยแบบบตองเอาออก ้าวะเล็กแบบมันเข้าได้ดินี่เข้าจุ่มไว้แบบนี้นี่อันตรายสุดสุดนี่เป็นบอกมันกาค่อยๆค้ดีแดงแล้วแต่เกี่ยมจุมเลย เบ,บอลมันกะถ้าว่าฮองเว่เฮ็ดแบบนี้นี่เวลาเฮาตีแล้วนี่เขาเอาไปใส่เลยนี่ <c oughs> มันจะบวกเข้าง่ายบวกว่าลิกแวกพระคือกันก่อนที่เฮาจะเอามาใส่นี่ต้องได้กะไว้แบบนี้ก่อน นีนน่หอนเขาจุ่มสามอันสีอันเนี่อนน้ำเสียเขาทอกไว้เด็กแบกดวงนี้นี่เขาบอกกาจุ่มแบบว่าจุ่มไวเลยจุ่มหน่อยนึงออกจุ่มหน่อยอนึงออกเพราะว่าลิกแบกอันนี้นี่มันเข้าได้ดีแล้วก็มันหักง่าย ดีแดงแล้วโหจุ่มตรงนี้นี่ระวังสุดๆเลยอย่มามันมีโอกาสมันหักมันแตกนี่ต้องมีวิธีจุ่มวิธีกะ เล็กแบบนี้นี่เป็นเล็กที่หักง่ายขนาดเน,นี่เห็นบ่มันหักตวกอนสุดก่อนที่พอกามันหักเลยเวลาเราเอาไปใส่เนี่ยเข้าดีขนาดนเล็กแบบอันนี้แต่ว่าหักง่ายที่สุด สำเร็จเฮาตีเล็กแวกในจำนวนเก้าดวงผู้นีตอนนี้กะฮอตสิบเอ็ดโมงเลยตั้งแต่หกโมงเช้าเฮาเริ่มตีของสิบเอ็ดโมงแต่เฮาจะเอามือไว้เลยบางทีกะมืออืนมือเฮาก็เริ่มปลูกข้าวแล้วแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงยินดีเลยต้องขอบอกขอบใจทุกท่านทกับามบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบผ่าบริยภาพผลงานการเคลื่อนไหวของ คอ,อรหรือว่าครอบครัวก,กอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคอ,อยมีเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดไ้ time. เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแต่ละขอขอบใจหล,ลายๆบ๊ยายบายเจอกันในคลิปต่อไป